ครับคลิปนี้ผมจะ สาธิตการทำหอมเจียวนะครับ หอมเจียวแบบถูกวิธีนะครับ ก็ อันดับแรกนะครับ หอมกระเทียมนะครับ ตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็ เอาไปล้างก่อนนะครับเอาไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับนี่ผมล้างเรียบร้อยนะครับ ครับ การโขลกก็จะโขลกแบบหยาบๆนะครับไม่ละเอียดมากมายนะครับ แล้วก็เอากระเทียมโขลกเลยนะครับผม จะตำหรือจะโขลกอันเดียวกันนะครับ ดูทั่วแล้วก็โอเคแล้วครับ โขลกพอหยาบๆนะครับตำพอหยาบๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเอาไปเจียวกันครับ การทำหอมเจียวนะครับต้องเตรียมอันนี้ไว้ด้วยนะครับ เตรียมไว้เลยนะครับ น้ำมันพอประมาณครับ เปิดแก๊สเลยครับ ผมจะใส่เลยนะครับไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับท่านผู้ชม อย่าใช้ไฟแรงตอนนี้ยังใช้ไฟแรงอยู่นะเพราะว่าเราต้องรอน้ำมันร้อนอีกนิดนึง หลังจากนั้นก็ใช้เป็นไฟอ่อนครับ ลดไฟ ให้ต่ำสุดแล้วครับ ถ้าใช้ไฟแรงมันจะเกรียมเร็วนะครับมันจะไหม้เร็วครับ กระทะควรจะเป็นกระทะที่มันไม่ค่อยร้อนเร็วนะครับ ถ้าเป็นกระทะที่ว่า ให้ความร้อนแบบรวดเร็วแบบนั้นใช้ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามันจะไหม้ครับ ค่อยๆเจียวไปครับ ค่อยๆเกลี่ยเอาด้านข้างออกครับจะคัดเอาด้านข้างเข้าครับ เพราะว่าอยู่ด้านข้างนี่มันจะเกรียมเร็วครับ อีกนิดเดียวครับ โอเคแล้วครับผมว่านะครับ ตักเลยครับ เดี๋ยวมันจะสุกต่ออีกนิดนึงครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวไว้นานก็เดี๋ยวมันจะ เริ่มจะไหม้ครับ โอเคครับ น้ำมันที่เหลือนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันเย็นก่อนนะครับแล้วก็เอาไป เก็บไว้นะครับเป็นน้ำมันหอมเจียวนะครับก็เอาใส่ในหอมเจียวเหมือนกันครับแต่ต้องรอให้เย็นกันครับ เป็นน้ำมันหอมเจียวในการใส่ เครื่อง อาหารต่างๆนะครับ ครับสำหรับน้ำมันหอมเจียวผมก็ ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วตอนนี้ผมก็เอาจะตักเก็บไว้นะครับ ที่เราเห็นใน มาม่าหรือว่า ใน เครื่องปรุงของมาม่าครับก็จะมีน้ำมันนี่แหละครับน้ำมันหอมเจียวครับ ก็เก็บไว้ใช้ครับ ใส่ในก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้ครับ ปิดฝาไปครับครับเรียบร้อยนะครับสำหรับ วิธีการทำหอมเจียวนะครับ กระเทียมเจียวนะครับในสไตล์ของนายรงค์ก็ แบบนี้แหละครับหน้าตานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่พอดีเลยนะครับเหลืองน่ากินนะครับเอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่ลาบ ใส่อะไรหลายๆอย่างครับที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เจียวไว้นะเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะครับ ถ้าจะกินแล้วก็เอาออกมาใช้นะครับ ครับ ถ้าชอบการทำอาหารของ ผมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ ช่องครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงค์นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็เป็นช่องเล็กๆนะครับ ซึ่ง ยังมีผู้ติดตามไม่เยอะนะครับยังไงก็ขอกำลังใจในการติดตามด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม